อันนี้เรายกไปจัดสูงไว้นะครับ เพราะมันพื้นที่มันไม่สม่ำเสมอครับ ถ้าลงต่ำนี่ติดพื้นเลยครับ ยกสูงไว้ครับ นะครับสูงประมาณนู่นสามสี่นิ้วครับเนี่ยครับถ้าอยากให้ต่ำนะครับเราปรับตรงนี้ นะครับต่ำแค่ไหนก็ได้ครับเนี่ย ปรับปุ๊บก็ติดพื้นเลยนะครับ เนี่ยครับ สูงต่ำสามารถปรับได้หมดครับอันนี้ผมยกสูงไว้เพราะเดี๋ยวมันไปโดนหินโดนอะไรนะครับมันเป็นทางรถไฟครับ หินมันเยอะ นะครับ ตัดหญ้าไม่หนาแล้วคันนี้ครับโอเคครับคล่องตัวครับหญ้าสวนหญ้าอะไรนี่โอเคเลย นะครับถ้าหญ้าใหญ่ๆก็แนะนำเป็นคันใหญ่ๆครับหนูพวกคันข้างหลังนี่ครับเอามาทดสอบรีวิวคันนี้โอเคครับชอบทักมาครับซาโตะคันนี้